สุดปัง โซ่เวรี ละครจบแต่คนดูไม่จบ ลาจอไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับละครสุดฮิต เรื่องโซ่เวรี ที่ได้พระนางคู่จิ้นคู่ใหม่ มุกดานลินลักษณ์และเข้มหัสวี ล่าสุดคุณหนิงปณิตา ผู้จัดสุดสวย ได้ออกมาไลฟ์สด อัปเดตงานคู่ของทั้งคู่ แล้วก็เบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆทำเอาคนดูฟิน จนแฮชแท็กพุ่งทะยานติดอันดับ 2 เลยจ้า คลิปนี้เราก็เลยจะมารวบรวมความปังของละครเรื่องนี้ หลังจากที่ละครลาจอไปแล้ว ว่ายอดดูย้อนหลังเท่าไหร่แล้ว และเรตติ้งตอนจบหลายคนก็คงจะรู้กันไปแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยจะมารวบรวมทั้งหมดเลย แล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักมาฝากด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าความปังของละครเรื่องนี้มีอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ Facebook Live EP ที่ 15 ก็คือตอนจบนั่นเอง ยอด Facebook Live ทะลุไปถึง 250,000 กันเลยทีเดียว และยอดดูย้อนหลังทางบักกะบูทีวี ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 36 ล้านวิว และเรตติ้งตอนจบหลายคนก็คงจะทราบกันไปแล้ว เพราะว่าพุ่งไปถึง 8.1 สูงเป็นอันดับ 5 ของปีนี้เลย และแฮชแท็กโซ่เวรีตอนจบ พุ่งทะยานติดอันดับ 1 เทรนด์ทวิตเตอร์ และทั้งหมดนี้ก็คือความปังของละครสุดฮิตเรื่องโซ่เวรี เราอาจจะรวบรวมช้าไปซะหน่อยนะคะ ก็ไปดูคลิปน่ารักน่ารักที่เราเอามาฝากกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงานของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของผมทุก ๆ เรื่องด้วยนะครับคู่แค้นแสนรักครับ
ฝากติดตามของ
ไม่ได้
เอะอะก็ตีเขาตีแล้วเราต้องทำไงคะลูก
ต้องจูบแล้วครับ
ก็ดีใจค่ะคือเรา เล่นละครแล้วได้ผลตอบรับที่ดีเนี่ยเราก็ดีใจ แต่ว่าเราก็ยังอยากให้แฟนๆของเราทั้งสองคนเนี่ยติดตามผลงานเราต่อไปไม่ว่าหรือว่าอื่น
อะไรคนบอกว่าเคมีดูตรงกันจะมีโอกาสได้ มาละครคู่กันอีกไหมครับ
ๆเฮ้ย คงไม่ใช่ตอนนี้แต่คิดว่าคงได้เจอค่ะยังไงเราก็ต้องแบบมาเจอกัน ค่ะก็ ค่อยๆค่อยๆดูกันไปค่ะก็ทำ
ไม่เดี๋ยวเอาประเด็นนี้ก่อนเอารู้ใหม่เลยเนี่ย หมายถึงว่าจะจีบอะไร
ไม่รู้ก็เดาไปเรื่อย
อันนี้มาฝากใครครับ มุกขาอันนี้มาฝากใครครับ
หัสวี
ฝากหัสวีเนาะ
ฝากไหมไปด้วยค่ะแม่บอก
ทำไมนะ
ระหว่างที่นางเอกเราไปกินข้าวปั้นนะครับ เราก็นี่แหละครับข้าวเหนียว นางเอกไปกินสเต็ก เราก็นี่แหละครับคอหมูย่าง
สเต็กตรงไหน
สเต็กตรงไหน
พักก่อน
ทางเราก็ต้องขอขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักจาก IG ของคุณหญิงปณิตาด้วยนะคะ แถมละครเรื่องนี้ยังทำให้พระนางของเราปังยิ่งกว่าเดิมซะอีก เพราะผู้ติดตามใน IG ส่วนตัวของทั้งคู่ยอดเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียว ในระยะเวลาที่ละครเรื่องนี้ on air แถมพระนางคู่นี้ก็ยังมีงานคู่เข้ามารัวๆด้วย เรียกได้ว่าปังแพ็คคู่จ้า ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป